สวัสดีครับผมอ่าสวัสดีสำหรับมิตรรัก เอ็กซี ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ พบกันที่สาขาสองครับบรรยากาศช่วงฝนตกนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตรถที่หน้าร้านนะครับ ตี๋มีตังแทรคเตอร์ ร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านศรีชวาครับตำบลผาไทลินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูอ่าลำปลายมาศหนองกี่ อ่าที่นี่ก็ จำหน่ายแทรคเตอร์มือสอง อ่าทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโคร หกล้อสิบล้อครับก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับ ก็วันนี้มาจัดโปรโมชั่นที่หน้าร้าน รถ เยอะครับวันนี้ รถก็เข้ามาเรื่อยๆครับ จัดโปรคันแรกเลย คันนี้เป็นรถไถฟอร์ด ฟอร์ดหกพันหก ที ห้า อ่ามาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังฟอร์ดมีสองคัน ตัวนี้เป็นเจ็ดเจ็ด ตัวนี้แปดสิบห้าแรงตัวนี้เจ็ดสิบห้าแรง แต่ตัวนี้ บิวเก็บรายละเอียดเทียบสีให้ อ่ะดูคันนี้ก่อนแล้วกัน คันนี้ฟอร์ดหกหกทีห้า คันนี้เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม อ่า จัดโปรโมชั่นจากสองแสนห้าหมื่นบาท คันนี้เจ็ดแปดสิบห้าแรงเอาไปสองแสนสอง
สองแสนสอง
สองแสนสองหมื่นบาทพอ
มาอีกคนอะไรนะครับ
ด้านหน้าผ่านหลัง
หน้าผ่านหลัง มารอบนี้รถที่สาขาสองเข้าเยอะนะครับหลายคัน มารอบที่แล้วไม่มีโชว์หน้าร้านนะ ขายออกหมดนะครับ มารอบนี้ก็ปลายเดือนมิถุนายนนะครับรถเข้าใหม่หลายคันนะ ที่สาขาสองครับ
ถัดมา คันนี้เป็นฟอร์ดห้าพัน ตัวนี้เป็นตัวเจ็ดสิบห้าแรงม้า อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังเหมือนกัน คันนี้จะได้เป็นผานสาม อ่าตัวนั้นก็เป็นผานสาม อ่าเป็นผานบุกเบิก แค่ราคาเดียวกันเลย แปดแปดสิบห้าแรงสองแสนสองคันนี้ก็ให้สองแสนสองเหมือนกันแต่คันนี้บิ้วเก็บสีใหม่ทั้งคัน อ่า ด้านหน้าผานสาม
ราคาเท่ากันนะครับมาเลือกเอานะ
อ่าเก็บรั่วซึมให้ใหม่เรียบร้อย
ของแถมนะครับ
แถมให้เหมือนเดิมห้ารายการ
ยังมีของแถมอยู่ มารอบนี้ก็ ยังมีของแถม
ถัดมา เป็นรถไถแชมป์ แชมป์ วาย ที โอ สามห้าสี่ สามสิบห้าแรง คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง เอาไปแสนหนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
แสนสามหมื่นบาท
อ่า หนึ่งแสนสามหมื่นบาท อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังส่งฟรีสามร้อยโลของแถมห้ารายการเหมือนเดิม อ่ะลองดู นิ่มๆเลย
ลมเย็นจังเลย
ฮะ ถัดมา คันนี้ คูโบต้า แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด วันนี้ อุปกรณ์สามชิ้นเลย แต่ว่าด้านหน้าเป็นของใหม่นะครับอันนี้ติดตั้งใหม่เลย แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังโรตารี่สามชิ้น เอาไปสามแสน ห้าหมื่นบาทพอ
สามแสนห้าหมื่น
ครับ เครื่องเกียร์ดีครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่ง เฟืองท้ายไม่หอนนะ ส่งฟรีสามร้อยโลของแถมห้ารายการเหมือนเดิม
คันนี้ได้สามชิ้นเนาะ
ใช่ครับอุปกรณ์สามชิ้นเลย
ยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่
ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่
ด้านหน้าของใหม่เลยนะครับตัวนี้
แล้วก็ถัดมา คันนี้ไคไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นเดี๋ยวบิ้วเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่ทั้งคัน เก็บรั่วซึมให้พร้อมเรียบร้อย คันนี้เอาไปหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับ ตัวนี้ก็เป็น เครื่องยนต์สี่สูบแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังเหมือนกับ แอล สี่สิบเจ็ด เลยอ่ะลองดู รถไถแคม
แคป
ซี เอ็กซ์ สามพันห้า ตัวนี้สามสิบห้าแรงม้า อ่า ตัวเปล่าครับคันนี้เป็นโฟวินกับเพื่อนสี่ล้อ
ตัวเปล่า
ตัวเปล่า คันนี้ก็เอาไป เอาไปหกหมื่นบาท
หกหมื่นบาท
อ่า สองเพลาใช้งานได้ปกติ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ
แคมตัวเปล่าครับ หกหมื่นบาท
อ่าคันนี้คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน คันนี้เก็บ รั่วซึม แล้วเก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลว ตอนนี้เหลือติดสติกเกอร์ คันนี้ เอาไปอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังเอาไปสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ด้านหน้าผ่านหลัง
ด้านหน้าผ่านหลัง เดี๋ยวเอ่อเช็คระบบไฟให้พร้อมเรียบร้อย อันนี้เพิ่ง เก็บสีเสร็จ เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีคันนี้ เดี๋ยวยางหน้ายางคู่หน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหลังสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คันนี้ก็เป็นยี่สิบหกแรง แอล สองหกศูนย์ห้า คันนี้ก็มาพร้อมกับ ผาหลัง สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ คันนี้เอาไป เก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าหมื่นเก้า
อ่าได้ผาหลังหนึ่งพวง โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็คันนี้ คูโบต้า แอล สองสองศูนย์สอง ดี ที โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้เอาไป ฐานสามแล้วก็โรตารี่เอาไปเจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นบาท
ครับ
อันนี้ขับสองเลยครับ
ขับสี่ครับ
สี่
อ่าโรตารี่ใช้งานได้ปกติ
ขับสองเรา
อ่า สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ เจ็ดหมื่น มีพานหลังให้แล้วก็โรตารี่ให้
เจ็ดหมื่นครับ ได้พานหลังกับโรตารี่ตัวนี้เลย ใช่ ปั่นนิ่มๆเลยครับ
โอ๊ต โอเค อาถัดมา คูโบต้า ดี ซี หกแปด อ่า ดี ซี หกแปด จี สวยๆพร้อมใช้งานเลยคันนี้สวยเดิม รถเพิ่งมาเหมือนกัน คันนี้ เป็นรถอุ้ม อุ้มขนาดหนึ่งตัน นะครับ หกสิบแปดแรงม้า มาพร้อมกับเกียวดัน อ่าเกียวดันปากเลดคอเลดเรียบร้อย คอแต่งเรียบร้อย แต่งตู้มาแล้ว แท็กช่วงล่างสวย สองข้างเลย เอาไปก็พร้อมลุยงานครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เหมือนเดิม เดี๋ยว roller เดี๋ยวใส่ให้ครบ roller สกี ลูกพี่ สกีมันมันแตกได้บิดเบาๆ ยังไม่ได้ใส่ข้างหนึ่ง แต่แท็กสวยอยู่
roller หายกี่ตัว
roller หายหนึ่งหนึ่งตัว
สกีหลังหาย
สกีหลังหายหนึ่งหนึ่งข้าง
เดี๋ยวใส่ให้เลยเนาะ
ใส่ให้พร้อมเรียบร้อยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
แสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ส่งฟรีสามร้อยโลรถอุ้มครับตัวนี้ ฝาท้ายเดี๋ยวใส่ให้
ฝาตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เขามัดอะไรมาครับ
น่าจะลอยดึงขึ้นจากลม หรือว่าลอยไปดึงเขาขึ้นลม สองกรณี
สลิงเสาไฟด้วยเนาะ
<laughs> สลิงเสาไฟฟ้า ปากคลองเงียบๆเลยครับ เดี๋ยวดันเลทเรียบร้อย ปากคอตู้เงียบๆเลย โอเค รถเกี่ยว อันนี้ก็คันละสองแสนเหมือนเดิม ดี ซี เจ็ดสิบตามสภาพ
สองแสนบาท
สองแสนบาท
มีกี่คันครับ
มีอยู่ที่อยู่ที่นี่สามคัน มีเจ็ดสิบกับเก้าห้า แล้วก็จะมีอยู่สาขา สาขานั้นจะมีเก้าห้าอยู่คันหนึ่งคันละสองแสน สาขาสาขาสาม
ครับ
ใช่ไหม โอเค รถดำยังอยู่ แมคโครไปแล้ว
แมคโคร
โคอ่าโคมัสุ
ไอ ร้อยยี่สิบแปดเนาะพี่
ใช่
เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ครับ ไปแล้วนะแมคโคร รถดำเท่าไหร่นะครับ
รถดำสามแสน สี่หมื่นบาท
สามแสนสี่หมื่นบาท
เล่มพร้อม ดำต่อใหม่จากอู่สอสุนทร แต่ตอนนี้เสียสุนทรไม่อยู่แล้วนะครับ เสียสุนทรไปบ้านใหม่แล้ว ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ แต่อู่ยังอยู่นะ อู่ยังทำงานเหมือนเดิม ฝากส่งข่าว เอฟ ซี ด้วย สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ซี เอ็ม ที คัดท้ายมีให้ครบ
มีขี้เมาด้วย
มีมี แล้วก็ตัวนั้นก็ สองหมื่นห้าเหมือนกัน
ตัวนี้
คงไปยี่สิบสองตอนนั้น ฐานสี่ สองหมื่นห้า ครับ
อุปกรณ์มือสองที่สาขาสองนะครับ ก็มีนะ
โครงโครงกันไม้ก็มีครับ โครงกันไม้เสร็จแล้วไทยพวกเก้าสิบ
เนี่ยโครงที่มันอยู่ข้างบนนะพี่
ใช่ ไปหา ดี ซี ร้อยห้าแยกอะไรมีนะครับ คอมีตู้มี เครื่องมี ปั๊มตัวเดินมีถังอุ้มมี
ร้อยห้า
ดี ซี ร้อยห้า
ถังอุ้มมี
ช่วงล่างมี แล้วก็ คันนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ ตัวเดินปั๊มเกียร์เครื่อง
เดิน ถังอุ้มก็มี
ครับ อันนี้ก็พวกอะไรพวกอันนี้เครื่อง เอ็ม เจ็ดสิบ อันนี้เครื่อง แอล สามสอง สามสองศูนย์สอง ดี ที อันนี้อิซกิห้าสิบแรง อ่าตัวนี้ ที แอล ห้าพัน ห้าสิบแรง มีเครื่องเกียร์เฟืองท้ายมี ตัวนี้มันจะวางเครื่องอีซูมา คือเดิมทีโรงงานเลย
ตัวไหนครับอันนี้เนาะ
ใช่
อิสกิ
อิซกิ
เครื่องใช้ได้ไหมครับ
เครื่องไม่ติด
ไม่ติด
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของ เอ่อ นากาโน่
นากาโน่
อ่ะนากาโน่ตัวสามห้า ชุดนี้ก็จะเป็นฮิโนโมโต้ ฮิโนโมโต้ยี่สิบสี่แรง อันนี้ก็เป็นเฟืองท้ายเฟืองท้าย คูโบต้า L L สามสอง ฝั่งนี้ก็จะเป็น อิซิกิเหมือนกัน ที แอล ตัวนี้ ที แอล สี่สอง ถัดไปก็เป็นยันมาสามสิบสองแรง มีหลายรุ่นครับ ถัดไปก็เป็นเกียร์กับเฟืองท้ายของ เอ็ม ห้าพัน
เอ็ม ห้าพัน
สองชุด
ตัวนี้กับตัวนี้
อ่า ใครอยากได้ชิ้นไหนทักทายกันมา ในส่วนของ ฟอร์ด สามเก้าสามศูนย์ ตอนนี้ขายแล้วครับ
คันนี้
ครับรอจะส่ง ที่ไหนนะ ส่งภาคใต้เนาะ
สามเก้าสามศูนย์
น่าจะออกเดินทางคืนนี้แหละ
คันนี้กี่แรงครับ
ตัวนี้หกสิบห้าแรงครับ
หกสิบห้าแรง
ครับ
สองเพลาเนาะ
สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ
โอ้
อ่าคันนี้เหลือรอประกอบ ด้านหน้าผ่านหลัง ยางใหม่สี่เส้น ไปเลย
ไม่ใช่เส้นนี้ไม่ใช่เนาะ
สามแสน ไม่ใช่เปลี่ยนให้ใหม่เลย
เปลี่ยนให้ใหม่เลย
ใช่
อ๋อ เอ็ม เก้าพัน
อ่ารอประกอบ
เท่าไหร่นะครับคันนี้
ตอนนี้ เช็คเก็บรถซึมเรียบร้อยตัวนี้เป็นเก้าสิบแรงเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์คันนี้เอาไป สามแสนเก้า
สามแสนเก้า
อ่า
รอประกอบนะครับ
เดี๋ยวรอลงสีตัว ลงสีตัวรอบหนึ่งแล้วก็ประกอบ
เราจะลงให้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับลงสีตัวอีกรอบ สามแสนเก้าหมื่นบาทใครสนใจสั่งจองได้เลยครับของแถมห้ารายการเหมือนเดิมด้านหน้าผานหลัง
ยาง สี่เส้นเลยใช่ไหมครับ
ยางใหม่สี่เส้น
โอ้ คันนี้ติดจอง
อันนี้ติดจองละ อันนี้ส่งชัยภูมิ
คันนี้เขาเรียกอะไรครับ
แชมป์ วาย ที โอ เอ้ยไม่ใช่แชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า
อันนี้จบไปเท่าไหร่
แสนเท่าไหร่ แสนหก
ทำสีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำสีให้ใหม่
นะมาดูสี่ล้อ กลาง ดำ ดำสี่ล้อกลางสามคิว หัวการ์ตูน เครื่องรื้อมา ไม่มีเล่ม
อ๋อมาแบบนี้เลย
ใช่
อันนี้ขายยังไงครับ ขายเป็นคันหรือว่าแยก
แยกอะไรก็แยกครับ หรือว่าใครจะเอาไปเป็นคันก็ก็ขายไปนะ
ราคา
คันนี้ เอาไปตามสภาพเอาไปห้าหมื่นนะ
ห้าหมื่น
เฉพาะดำก็คุ้มแล้วครับ
โอ้นี่เครื่องอยู่นี่ครับ
ห้าหมื่นบาท
สี่ล้อเพลาลอย
ครับ
ล้ำ เนี่ยเขารื้อมาแบบนี้เลย ห้าหมื่น
คันนี้ก็ตัวรถใบดันขายไปตามสภาพเอาไปห้าหมื่นเหมือนกันนี่
ตัวรถใบดัน
อ่า
ห้าหมื่นบาท
ขาย ตามสภาพยางรั่ว
แล้วเครื่องติดไหมครับ
เครื่องตอนมาก็ติดอยู่ครับ แล้วพอดีไดสตาร์ทมีปัญหา
อันนี้รุ่นอะไรครับ
อ่าตัวนี้จะเป็น เป็น เอ็ม ที
เขาเรียกอะไรครับ
รถไถอินเตอร์เนชั่นแนล
อ๋ออินเตอร์
ใช่ครับ ตามสภาพห้าหมื่นบาท ตัวนี้แปดสิบแรงนี่ เฉพาะใบดันก็คุ้มแล้ว
ห้าหมื่นเนาะ
ห้าหมื่นบาท อ่ะคันนี้ยี่สิบสี่แรง ตัวนี้สเปค
หน้าตา
อ่า เข้าล่องอ้อยตัวนี้ สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ กำลังไล่น้ำมัน คันนี้เอาไป เจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นบาท
อ่าเดี๋ยวเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยใส่ฝาโค้งฝาครอบให้ อ่า
อันนี้ตัวเปล่านะพี่
ตัวเปล่าครับเป็นสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ
หน้าตาแบบนี้เลย
ตัวนี้จะเป็นอ่ารุ่นที่เขาเอาไปเข้าร่องอ้อยกัน อ่าไปปั่นโรตารี่ในร่องอ้อย หลังจากหลับไหลมานาน
ข้างในมีอะไรไหมครับ
ข้างในก็ มีตัวรถกำลังบิ้วอยู่ครับยังไม่เสร็จ
อ๋อ
อ่า คันนี้ก็ขายนะครับ
อันนี้
ครับ อยากเปลี่ยนไซส์ตัวนี้สามตัน รถใหม่ป้ายแดง สามปี ตอนนั้นผมซื้อมาอยู่ห้าแสนกว่า วันนี้ขายสามแสน
สามแสน
ดีเซลเกียร์ออโต้ อ่า เสาสูงสี่เมตร อ่า
ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อเฮลิ
เฮลิ
ใช่ สวยเดิมเครื่องไม่เคยแกะลดไปครึ่งต่อครึ่งเลยเอาสามแสนบาทพอ เดี๋ยวเปลี่ยนยาง หลังให้
เปลี่ยนยางให้ด้วย
อ่ะ จะเปลี่ยนไปใช้ห้าตัน ตัวนี้สามตัน เดิมๆครับ พร้อมใช้งาน ตั้งแต่ซื้อมาซีลกระบอกไม่เคยรั่วครับ สามปีอะ สนใจไงโทรมาครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้าและอีกหนึ่งเบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้ารับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์น รถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันสาขาสามขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ